อ่ะสำหรับไม้นี้เนาะ ไม้นี้เราก็ใช้เทคนิคการ กลืนกินเนาะ ก็อย่างที่เห็น ก็คือ เอ่อ แท่งเทียนปิดเขียวมาตลอดเลย ปิดเขียวพอใกล้ๆถึงแนวต้าน ที่เราตีเอาไว้นะคะก็ตกลงมา แท่งเทียนตกลงมาเป็นแท่งเทียนสีแดงกลืนกินแท่งเทียนสีเขียวไปสัก เอ่อหนึ่งสองสามสี่สี่แท่ง ก็คาดว่าแท่งถัดไปจะเป็นเขียวก็คือเทคนิคการกินกินก็คือว่า ถ้าเกิดว่าสีแดงกลืนกินกลืนกินแท่งสีเขียว แล้วเจอแนว แท่งถัดไปจะเป็นสีตรงกันข้ามนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นแท่งสีแดงกลืนกินแท่งเขียวหรือแท่งเขียวกลืนกินแท่งแดงแท่งถัดไปก็จะเป็นสีตรงตรงกันข้าม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแรงของกราฟด้วยเนาะ อย่างไม้นี้ก็เป็นไปตามคาดนะคะก็คือชนะไปเป็นแท่งสีแดงกลืนกินแท่งสีเขียว นะคะแล้วก็ชนแนวแต่ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้ชนแนวดี แต่ก็ถือว่าใช้ได้เนื่องจากว่าแรงของแท่งเทียนไม่ได้แรงมากนะคะ แล้วก็ใกล้ๆถึงแนวแล้วก็คือแนวแนวที่เราเห็นก็คือแนวเส้นกริดตรงตรงนี้เดี๋ยวตีเส้นให้ดู แนวเส้นกริดตรงนี้ เรายึดแนวนี้นะคะก็ใกล้ๆจะถึงก็เลยตัดสินใจ กดขึ้นนะคะ ไม้นี้ก็ชนะไป อันนี้สำหรับเทคนิคการ กด กลืนกินนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม